วิธีการขันน็อตแล้วก็ใส่น็อตยึดนะคะ นี่ค่ะ เจาะรูเสร็จแล้ว ค่ะ ใส่หัวน้ำแล้วก็น็อตยึดเลย
สวัสดีครับพี่น้อง
เพราะหนูเขาชอบดึงขาดค่ะ ถ้าดึงเล่นแล้วก็กัดขาดเราจำเป็นจะต้องใช้น็อตยึดเนี่ยค่ะ ง่ายค่ะ
ในการรับ
เสร็จแล้ว แค่นี้เสร็จแล้ว
สถานการณ์เรื่องของการ
ระบบน้ำนี้ไม่เหนื่อยมากค่ะ ไม่จุกจิก
ประจำวันที่ 18 เมษายนนะครับ เราได้
นะคะ
การบังคับใช้นะครับประกอบการ แล้วก็พี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี
อีกฝั่งหนึ่งเป็นสายน้ำ
ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ จะอยู่เป็นอย่างนี้สักประมาณ 14 วัน เพื่อจะรอดูผลนะครับจากการที่เราเริ่ม เรามี
ค้างนะคะ
เจ็บป่วยไข้แล้วก็ได้รับการรักษาให้ยา
แล้วก็ ยึดที่กันกัดออกมาข้างนอกค่ะ
ประเทศนะครับ
พอให้ยื่นมาสัก 10 มิล
ตอนนี้ จะเติมลงไป
แล้วก็ยึดน็อต
ที่จะพูดวันนี้
ใช้สว่านยิงเลยค่ะเจาะรู
ไม่ได้ เป็นผลจากที่
ทะลุฝั่งเดียวนะคะ
การประกาศ
นี่ค่ะทะลุแล้วก็ดันหัวน้ำเข้าเลย
ตัวเลข
นี่ค่ะ ไม่ต้องให้หัวน้ำยื่นออกมาเยอะนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้
2นะครับภาพรวมแต่ว่า
นี่ค่ะ เพราะว่าถ้ายื่นมากเดี๋ยวหนูมันกัดดึงอย่าประมาทนะคะ เพราะหนูแรงเยอะมาก
รายนะครับเป็นการติดเชื้อในประเทศ 1,175 แล้วก็จากต่างประเทศ
เสร็จแล้วก็ใช้น็อตยึดเลยค่ะ
23 นะครับ
ถ้าเกิดไม่มีสว่านก็ใช้เป็นไขควงก็ได้นะคะ ในการยึดน็อต
ก็จะสะท้อน
นี่เสร็จแล้วค่ะ ข้างบนเป็นหัวน้ำ ส่วนข้างล่างเป็นระบบน้ำทิ้งนะคะ น้ำก็จะไหลทิ้งลงข้างล่าง
เมษายนนี้ซึ่งเราใช้เป็น
นี่จ้ะเสร็จแล้วติดตั้งง่ายค่ะ
เป็น สีน้ำตาล
ส่วนข้างนอกนี่นะคะ ก็จะเป็นสายยางที่เราต่อออกมา
ก็เป็นตัวเลข
เราก็จะใช้เป็นนี่ค่ะ
ยอดสะสม 13,489
สายยาง อันนี้มันอยู่ที่ระดับความยาวของขวดน้ำที่เราจะใช้นะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วก็จะต่อเข้ากับขวดน้ำอัดลมนี่ค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำเราจะใช้เป็นขวดเล็กขวดใหญ่ก็ได้ไม่ยุ่งยาก
คนนะครับแล้วก็จากต่างประเทศ 100เห็นว่าที่วงไว้เป็นสี
นี่ค่ะ เรากินน้ำอัดลมอยู่แล้วเก็บขวดไว้ค่ะ หาง่าย นี่ค่ะ ประหยัด
เขียวนะครับ
ก็จะต่อ
กลางครับ 4,500 คนแล้วก็กรุงเทพมหานคร
ขอที่กันกัดนิดหน่อยค่ะ ให้มันเขายื่นไปข้างหน้าพอสัก10 มิล แล้วเราก็เจาะได้เลย
2 ส่วนนี้ ภาคนี้เรียกว่าเกินครึ่งไปแล้วนะครับคือ กว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะได้
ใช้แค่วันละขวดค่ะ
บาท 15,568 อันนี้ตัวเลข
แล้วก็เอาน็อตยึดได้เลย
ยืนยันสะสมนี้ก็คือรายเก่าที่ยังนอนอยู่ในโรงพยาบาลจากระลอก
ง่ายค่ะ เสร็จ
ในเดือนของเดือนมกราธันวานะครับก็จะมาสะสมอยู่ในนี้ด้วย
นี่ ไม่เหนื่อยค่ะ หนูกินน้ำแล้วก็เทออกมันก็จะไหลทิ้งลงมา
ฉีดวัคซีนไปแล้ว
ระบบนี้ถือว่าระบบที่แบบเราไม่เหนื่อยมากค่ะ ไม่จุกจิกด้วย ไม่เหนื่อย บ่อไม่เลอะน้ำ หนูไม่เล่นน้ำค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ก็ในวันหยุดก็เพิ่มขึ้นไปอีก 2
เสร็จแล้วระบบน้ำของเราที่เราได้ใช้อยู่ตลอดนะคะ
มีเสียชีวิตเพิ่ม2คนครับ
ติดตั้งง่ายค่ะ
นี้ ก็ทำให้ เสียชีวิตสะสมใน